ต้มไก่จ้าวันนี้ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านจ้าจ้าจ้า ข่าลงไป ตะไคร้ ใบมะกรูด จ้า พอแล้วใส่นี่ไปก่อน
แล้วก็เหลือ
ใส่เกลือลงไปปรุงเลย ไก่ลงแล้วจ้าน้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วเอามือจับเลยเลยจ้ากินเองจ้า เอามือจับเลยจ้ากินเองจ้า ใส่ปากเจ้าของจ้า <laughs> กินเองจ้าเอามือหยุมเลยจ้า เอามือหยุมเลยจ้าเอามือหยิบไก่เลยจ้า ไม่ต้องคน เดี๋ยวมันจะกราวคน
ตาม
เนี่ย อันนี้ลงไปใบ ผงชูรส ใบผงชูรสลงไป อันนี้คือของแซ่บ ต้มไก่ใบผงชูรส แซ่บแน่นอน ใส่รสดีลงไป
ผงนัว
ผงชูรสลงไปใส่หลายแซ่บหลาย ไม่ต้องย่าน แซ่บแน่นอน ต้องย่านแซ่บแน่นอน ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป ขามอ่อนมะขามอ่อน ต้มไก่ใส่อะไรแบบ
ต้มไก่ใส่สารพัดผัก
ใบมะขามอ่อนใส่ใบผงชูรส
เอาละ
แซ่บนัว สุกแล้ว เสร็จแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อมากินเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ